ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับจากเต้นพาซ่านะครับ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เวลา บ่าย เกือบบ่ายสองแล้วนะฮะ เกือบบ่ายสองแล้ว
ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับที่
ก็
ได้แข่งขันโดย
พอดีผมไปธุระมานะครับผมไป
มีน้ำใจนักกีฬานะครับดู
พาแฟนไป
แลเพื่อนนะครับส่งมา
หาหมอนะครับ
ไม่โอ้ยผ่านเข้าไปตูไปอย่างสวยงามนะครับเต้นพาซ่านำราชาใบเผาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ที่อำเภอโพนทองนะครับ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศครับคนไม่ค่อยมีฮะคนไม่ค่อยมีเขาไปเกี่ยวข้าวกันไม่ค่อยมีใครมาดูเท่าไหร่
ขอบคุณท่านกำนันนะครับอ่าโอ้ท่านกำนันส่งเสบียงเองเลย
สรุปนะครับ แม่ยายมานั่งขายให้นะ วันนี้แม่ยายมานั่งขายให้ตั้งแต่เช้าได้ร้อยกว่าบาทครับ
นะครับ เป็น โลกที่สวยงามมากนะครับในการ
เดี๋ยวผมจะเก็บของนะครับ ผมจะเก็บของอ่า
เตะลูกฟันเนอร์นะครับส่งเข้ามากลางประตู
ขายไม่ค่อยดี
สกัดนิดนึงแล้วก็ส่งตัวผู้เล่นต้นพาซ่า
ผมจะเก็บของ เนี่ยเพียบเลย
ยิงเข้าไปไปอย่างสวยงาม
นะครับ อยู่ด้านล่างนะ
วิสัยของ ราชาปลาเผาจะรับประตูรับลูกฟุตบอลได้นะครับอ้าวเคลียร์มานะครับจากเริ่มต้นกันใหม่จากราชาปลาเผานะครับในชุดสีขาว
ครับ เพียบเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปขายอ่าที่ ตลาด ไม่ใช่ผมเลยผมจะให้แฟนไปขายส่วนผม
ส่งลูกกลับไปกลับมาในแดนของตัวเองนะครับ
ผมจะปลีกตัวไปอ่าไปตัดอ้อยนะครับ พอดีมีคนสั่งพันอ้อยนะครับหนึ่งพันบาท
ลูกนี้ไล่ของเบอร์ยี่สิบเก้าของเต้นบาซ่าเต้นบาซ่าสกัดลูกอ้าวลูกออกข้างสนามไปนะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดให้แกนะครับ ก็เป็นลุงที่ อ่า เจอผมที่ผมไปขายน้ำอ้อยที่ตลาดร่องคำนะแกแกอยากได้แกเอาไปแล้วห้าร้อยบาท
ขณะนี้นะครับกำลังอยู่ในแดนของราชาปลาเผานะครับ
นะครับ แกบอกว่าไม่พอ
ต้องเอาคืนนะครับเอา
<coughs> อยากได้อีก
หนีไม่นานนะครับ
สั่งพันบาท
ส่งไปซ้ายขวา
นะครับเดี๋ยวผม
ลูกดึงนิดเดียวนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปตัดให้นะครับ
ขอบคุณนักกีฬานะครับที่มีน้ำใจนักกีฬาต่อกันนะครับ
ก็เดี๋ยวรอแดดลมลมตกสักหน่อยนะครับ เอา
ขอโทษขอโพยกันเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ
เอาเออ น้ำอ้อยไปตั้งร้านไว้ให้แฟนไปขายนะครับ สัก สัก
ลูกอยู่ในแดนของเต้นพาซ่านะครับคลองโดย
แดดลมลมตกอีกสักหน่อยนะผมจะไปตัด ให้แกแล้วก็ให้แกมารับ
ของเต้นพาซ่ายกไปมานะครับ
ตอน ค่ำๆนะครับ
โดนสกัดไป จากทีมของราชาปลาเผานะครับ
<laughs> ขายได้ร้อยกว่าบาท <laughs> ขายได้ร้อยกว่าบาท แม่ยายบ่นเลยโอ้ยให้กูมานั่ง ร้อนก็ร้อน <laughs> แดดส่อง บรรยากาศครับเนี่ย คนไม่ค่อยซื้อ ไม่ค่อยซื้อกินเท่าไหร่ มันมีร้านน้ำเยอะด้วยแหละ ฝั่งนู้นก็มีน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำ
ลูกอยู่ในแดนของราชาปลาเผานะครับราชาปลาสกัดออก
อะไรอ่ะ มีลูกชิ้นมี
จะได้ทุ่มโดย
ไอ้น้ำเพื่อเรียกน้ำไอ้ที่เป็น
เต้นพาซ่านะครับ
พวกโอวัลตินพวกอะไรนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีมาขายด้วย เพราะนั้น ก็เลยขายไม่ค่อยดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรดีกว่าอยู่เฉยๆเพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ว่างด้วย
สวยนะครับ เต้นพาซ่าส่ง
นะ ก็
หลังไปนะครับเล่นอยู่ในแดนของตนเอง
ผมไม่ว่าง นะครับมาตั้งร้านให้แม่ยายขาย เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วครับเดี๋ยวไปตั้งที่ตลาดนัดเย็น
ไม่ผ่านนะครับโดย
ไอ้ตลาดเย็นนะตลาดเย็นของชุมชนนะครับ
เช็คนะครับเช็คล้ำหน้าของราชาปลาเผา
ตั้งร้านให้แฟนขาย โอเคครับเดี๋ยวจะอัปเดตทั้งการ
วิ่งเร็วซะเหลือเกินนะครับ
ขายของตอนเย็นแล้วก็
ซ้ายสุด ตัวเล็ก
อัปเดตเรื่องของที่ผมไปตัดอ้อยด้วยนะครับ
วิ่งเร็วนะครับ ส่งไปนะครับโดยของราชาปลาเผา
ตัดพันอ้อยนะครับ อายุประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับ
ในแดนของเต้นพาซ่า
เหมาะสำหรับทำพันธุ์นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บของก่อนนะครับ ตอนนี้ขอเก็บของก่อน เก็บร้านก่อนนะครับ
ส่งคืนไปยังประตูนะครับเล่น
นี่ผมเพิ่งกลับมาจากธุระเมื่อกี้นะครับ
นะครับกับ ผู้เล่น
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
เต้นพาซ่าชุดสีแดง